บ้านนะสิไม่มีใครอยู่นะ
ไม่มีใครอยู่เหรอคะ
ไม่มีใครดูเลย
แม่เขาอยู่
แม่มาแล้วเหรอ
อ่าเขาอยู่บ้านจ้ะ อืม
บอกว่า
อืม อืมอืมจ้ะ มีอาการอีกแล้วนะคะที่ดอกไม้วันนี้นะคะอืม ฮะ
ไปส่ง
ไปส่งที่ไหนคะ
บ้านเราสิ
บ้านเราเหรอคะจะไปบ้านเราเหรอคะ
อ้าว
ตอนนี้รถยังไม่มีค่ะ ต้องต้องไปตอนเย็นๆตอนนี้นอนนอนพักผ่อนไปก่อนตอนนี้ยังไม่
ไม่ใครอยู่บ้านไหมล่ะ
ไม่มีใครอยู่บ้านหรอมีคนอยู่เยอะแยะไป ใครเขาก็อยู่กันบ้านน่ะนอนพักผ่อนไปก่อน อืม ถึงกำหนดครบรอบเวียนมาแล้วเหรออาการแบบนี้ใช่ไหม อาการแบบนี้เวียนไม้ครบรอบอีกแล้วนะจ๊ะทุกคน
ไปจนถึงเย็นต้นเจียวเหรอ
อ้าวตอนนี้ยังไม่มีรถยายรถลาเขายังไม่ว่างจะไปไงจะถ้าจะไปตอนนี้ก็ต้องเดินไปนะคะเดินไหวไหมคะ เดินไหวไหมล่ะ ถ้ารอ
เดินไม่ได้อะ
รอรถตะกรมมารับเหมารถตะกรมไป
เออ
เหรอ
มันจะแพงไหมเนาะ
ฮะ เขาเอาไม่แพงนักตะกรมอะรถเขาเขาเอาถูก ยี่สิบบาทนี้ให้เขาไหมล่ะ
ฮะ
เขาจะเอายี่สิบ
ยี่สิบเหรอเอา
เออ เออเอาเขาก็รอก่อน
ให้ยี่สิบมาเอา
แต่เขาบอกต้องตอนเย็นต้องต้องรอก่อนต้องให้นอนพักก่อน
โอ้โห แล้วใคร
ตอนนี้ให้เขาอยู่บ้านเขาก็อยู่กันไปก่อน
ใครอยู่
แม่แม่เขาเฝ้าอยู่
แม่มาแล้วเหรอ
เออเฝ้าอยู่อืม ตอนนี้นอนเขาสั่งมาบอกว่าให้ยายนอนพักก่อนพักก่อน
แล้วมันทำไม่รู้
ใครอะ
พวกแม่เมื่อ
เขาก็รู้ที่เขาก็ไปบ้านเขาก็อยู่บ้านกันนะสิ เขารู้ยายมาอยู่กับฉันที่นี่เขา
นั่นจะทำไม่รู้ว่ากูไม่ค่อยดี
เขารู้ เขาเห็นนี่ดอกไม้ไม่ค่อยดีอะ อาการเป็นยังไงแล้วไม่ค่อยดีอะ ฮะ เก็บไปสตังค์อะ
ไม่มีแล้ว
เออนั่นแหละไว้ให้ค่ารถตะกรมเขายี่สิบ
เออ
ไว้ให้ค่าค่ารถ
ขาขารถหนี
เออค่ารถหนีก็โอเคนอนพักไปก่อน ไม่
เออ
นอนพักผ่อนไปก่อน
แม่มึงไปอยู่นั่นเหรอ
เออเขาอยู่เฝ้าบ้านหนึ่งดี
เออ
เออฉันบอกเดี๋ยวยายจะมาจะไปตอนเย็น ตอนเย็นค่อยไป นอนพักผ่อนสักตื่นฉันฉันฉันก็ไม่ค่อยจะดีเนี่ยจะต้องนอนพักก่อนเนี่ย
เออ จะไป ไปตอนเย็นที่ไหนไปเดี๋ยวไปเลย
รถไม่มีถ้าไปเลยก็เดินไปเดินไปได้ไหมเล่าถ้าเดินไปได้ก็ไปที่ดอกไม้ไปเดินไป อืม อาการแบบนี้มาแล้วนะคะทุกคน ไม่ได้มีอาการแบบนี้มาหลายวันเนาะ
นะครับ
วันนี้มีซะมั่งเออ คืนนี้ก็ไม่ต้องนอนนะคะ
ขาก็แข็งหมดเนี่ย
เออนั่นแหละเนี่ยยีแตนเขาก็อยู่นี่เนี่ยบ้านยีแตนอยู่ไหนบ้านยีแตนนะ
ไม่รู้เขา
เนี่ยยีแตนเนี่ย
นี่สิ
เอออยู่นี่แล้วบ้านยีดอกไม้อยู่ไหนอะ บ้านยีดอกไม้อยู่ไหนบ้านยีแตนอยู่เนี่ยไม่ได้อยู่ใกล้กันนะเหรอ
อยู่บ้าน
ก็เนี่ยบ้านบ้านยีแตนอยู่เนี่ยแล้วบ้านยีดอกไม้อยู่ไหนอะ
ก็อยู่บ้านเรานั่นสิ
เอ้าไม่ได้อยู่ใกล้กับยีแตนนะเหรอบ้านนะ ก็ยีแตนเขาก็อยู่เนี่ยแล้วบ้านยีดอกไม้ไม่ได้อยู่ไกลก็บ้านยีแตนนะเหรอไม่ใช่พี่น้องกันเหรอ
เออ
ยีดอกไม้บ้านไปอยู่ไหนอะ
เอาก็บ้านนั้นอยู่นี่ไม่ใช่เหรอ
เออบ้านยีแตนเขาอยู่เนี่ยแล้วบ้านยีดอกไม้อะไม่ได้อยู่ไกลก็ยีแตนนะเหรอ จะได้บอกรถก็ถูกไปทางไหนอะ เออ
เออบอกว่าไอ้กอมมัน
อืม <laughs> ใช่ไหมต้องบอกรถตะกรมนะ ค่ารถมันถูกรถตะกรมมาแต่เขาบอกต้องรอไปเดี๋ยวนี้ไม่ได้ ถ้าจะไปเดี๋ยวนี้ก็เขาให้เดินไปล่วงหน้าไปก่อนแกก็เดินไปก่อนก็ได้นะไปไม่ได้ อ่าทำไมไปก็นอนหลับไปซะ
เออแม่มึงรู้แล้วเหรอ
รู้แล้วอืม